สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวง สิบสอง ราศีวันนี้จะเชื่อใจแฟนได้แค่ไหนเรามาฟังคำนายดวงของทั้ง สิบสอง ราศีกันได้เลยครับว่าตัวคุณเองนะครับกับความรักครั้งนี้คุณจะเชื่อใจเขาได้ไหมมาฟังคำนายกันได้เลยครับมาเริ่มที่ราศีแรกกันเลยครับราศีเมษครับผมบอกเลยว่าคุณเองนะครับเชื่อใจคนนี้ได้ค่อนข้างยากจริงๆนะครับความเชื่อใจนะครับของคุณเองกับแฟนคนนี้กับคนคุยคนนี้ลดลงเรื่อยๆนะครับราศีที่สองนะครับราศีพฤษภครับผมบอกเลยว่าคนคนนี้เป็นคนที่คุณไม่เคยไว้ใจเลยนะครับเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มีออร่ามากๆทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยไว้ใจเขานะครับความเชื่อใจกับคนคนนี้เองแล้วเนี่ยเป็นไปอย่างยากนะครับราศีที่สามนะครับจะเชื่อใจแฟนได้แค่ไหนนะครับผมบอกเลยว่าเขาเป็นคนติดเพื่อนมากๆนะครับและมีเพื่อนพ้องค่อนข้างที่เยอะนะครับการที่เขาไปพบเพื่อนสังสรรค์นะครับทำให้คุณไม่ค่อยไว้ใจนะครับราศีที่สี่นะครับราศีกรกฎครับผมบอกเลยว่าชาวกรกฎเองนะครับเป็นคนที่ไม่ค่อยไว้ใจแฟนนะครับไม่ค่อยเชื่อใจแฟนนะครับแล้วก็ไม่ค่อยศรัทธาในตัวแฟนสักเท่าไหร่ปัญหานี้จะทำให้ความรักของคุณมันเย็นชามากขึ้นนะครับราศีห้าครับราศีสิงห์ครับผมบอกเลยว่าชาวราศีสิงห์เองนะครับเก็บความลับนะครับเก็บความรู้สึกตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวเพราะคุณไม่เคยเชื่อใจเขาเลยนะครับแต่ไม่กล้าที่จะพูดออกมานะครับราศีหกครับราศีกันครับผมบอกเลยว่าคุณจะเชื่อใจแฟนได้แค่ไหนผมบอกเลยว่าเชื่อใจเขาได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าคนคนนี้เองนะครับเป็นคนที่จริงใจให้ใจนะครับแล้วก็เป็นคนที่ให้ความสุขสำหรับคุณมากๆนะครับเขาไม่เคยนอกใจคุณเลยครับราศีเจ็ดนะครับราศีตุลครับผมบอกเลยว่าชาวราศีตุลอาจจะต้องทำใจนะครับกับแฟนคนนี้นิดนึงนะครับถ้าถามว่าคุณจะเชื่อใจเขาได้แค่ไหนนะครับผมบอกเลยว่าน้อยมากๆครับราศีแปดนะครับราศีพิจิกครับผมว่าคนคนนี้เองนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหนักอยู่เหมือนกันนะครับเพราะคนคนนี้เองเนี่ยทำให้คุณหนักใจมาโดยตลอดนะครับไม่ว่าความสัมพันธ์จะเป็นรูปแบบไหนทั้งแม้กระทั่งคนคุยนะครับแม้กระทั่งรูปแบบของแฟนเองนะครับหรือว่าแม้กระทั่งคนที่เพิ่งรู้จักกันนะครับผมบอกเลยว่าคนคนนี้เป็นคนที่เชื่อใจได้ยากจริงๆนะครับราศีเก้าครับราศีธนูครับผมบอกเลยว่าชาวธนูเองนะครับมองทิศทางความรักนะครับและความเชื่อใจกับคุณนี้เนี่ยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวเพราะว่าคนคนนี้ครับเขาไม่วอกแวกไปไหนนะครับยังอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณอยู่นะครับยังอยู่ในสายตาของคุณนะครับจริงๆแล้วชาวธนูเองนะครับเป็นคนชอบสอดส่องชอบดูแลนะครับชอบ take care นะแต่บอกเลยว่าเรื่องแฟนและความรักเนี่ยผมบอกเลยว่าเขาไม่นอกใจคุณนะครับราศีสิบนะครับราศีมังกรครับผมบอกเลยว่าชาวมังกรเองนะครับควบคุมแฟนคนนี้ไม่ได้เลยนะครับถ้าถามว่าจะเชื่อใจแฟนนะครับได้แค่ไหนผมบอกเลยว่าศูนย์นะครับน้อยมากๆเลยเดียวเพราะคนคนนี้เขารักอิสระมากๆครับราศีที่สิบเอ็ดนะครับราศีกุมครับผมบอกเลยว่าถ้าคุณเองจะเชื่อใจแฟนนะครับอาจจะน้อยนิดนึงนะครับเพราะว่าคนคนนี้เองเนี่ยเขามีโลกส่วนตัวค่อนข้างที่จะสูงนะครับถ้าคุณจะไปควบคุมจัดการนะครับหรือว่าให้ความเชื่อใจกับเขาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมบอกเลยว่าคุณเตรียมตัวเหนื่อยได้เลยนะครับราศีที่สิบสองนะครับราศีมีนราศีสุดท้ายนะครับผมว่าชาวราศีเมนเข้าใจนะครับกับเรื่องของความรักเป็นอย่างดีนะครับถ้าถามว่าคุณจะเชื่อใจแฟนไหมคุณไม่เคยเชื่อใจใครเลยนะครับแม้กระทั่งคนในครอบครัวเองแม้กระทั่งความรักเองนะครับแม้กระทั่งคนใกล้ชิดเองนะครับคุณก็ไม่เชื่อใจนะครับถ้าถามว่าคุณเชื่อตัวเองมากกว่านะครับกับความสัมพันธ์และความรักเองชาวราศีมีนเนี่ยบอกเลยว่าไม่เชื่อใจใครทั้งนั้นครับ